ทริป น่าน - หลวงพระบาง เส้นทางใหม่แค่ 3 ชั่วโมง ทริปนี้เราเดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว เลยพอมีเวลาถ่ายคลิปมารีวิวฝากกันค่ะ เมื่อวานเราแวะเที่ยวหาเพื่อนและนอนที่หงสา1คืน เช้านี้เราเริ่มออกเดินทางไปหลวงพระบางกันต่อเลยค่ะ ระยะทางจากหงสาไปหลวงพระบางก็ประมาณ 115 กิโลนะคะ
เอาเราไปหลวงพระบางโอ้ป้ามันนี่
111 โล
115 โล
115 โล
115 โล
อ๋อเมื่อกี้เรามาจากหงสาไง
คือตลอดเส้นทางก็จะเป็นทางลาดยางเรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนมากก็จะเป็นโค้งขึ้นเขาลงเขาตลอดระยะทางเลย แต่วิวคือสวยมากอะ เรื่องที่เราต้องระวังมากๆก็คือคนที่อยู่ข้างถนน โดยเฉพาะเด็กเล็กๆนะคะ เขาจะวิ่งเล่นหรือวิ่งออกถนนมาเมื่อไหร่ไม่รู้ เพราะเคสนี้เราก็เจอ ยิ่งแถวหมู่บ้านต้องระมัดระวังให้มากๆเลย และเราต้องใช้สติในการขับรถด้วย เพราะเราขับเลนขวาซึ่งเราไม่คุ้นเคยเลย
เดี๋ยวจอดรถปุ๊บเดี๋ยวให้น้องโบดึงรูปออกจากกล้อง
ทางก็จะเป็นแบบนี้ตลอดเลยนะคะ ตัดเขาสร้างทางเลย
ผมเปิดใจรถนี่เขานะครับรถใหม่แล้วเนาะที่เขาขายกันนะ รถอะไร
นั่นฟังหลุมมันบอกว่าแคมของ มีอะไรครับ
อ้าวของบางสักอัน
มันลึก ก็มีแต่อยู่ใกล้อะแต่อยู่
เนี่ยมันก็จะตัดช่องเขาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆ
เก่าสโลป
โอ้โห
ก่อนดินมันเลยสไลด์หนัก
เส้นทางใหม่นะคะ ก็จะตัดช่องเขาแบบนี้เลย ก็ขับระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ ว้าว ตรงนี้สวยอ่ะ อุ้ยตรงนี้ต้องถ่ายอ่ะโคตรสวยเนาะว่าว ลงข้างทางได้ก่อน โอ้หินใหญ่ขนาดนั้น เออ อุ้ยสวยจริง ตรงนี้คือจุดที่วิวที่สวยมากก็เลยแวะจอดถ่ายรูปกันก่อนนะคะ ตลอด สองข้างทางมันก็จะเป็นทางแบบนี้แหละ ตัดผ่านช่องเขา ซึ่งเป็นเส้นทางใหม่ แล้วก็อีกฟากหนึ่งอาจจะเป็นเหวแต่วิวสวยมาก นะจ๊ะ นี่ก็เอารถคันนี้มา เป็นโฟร์วิวก็จะดีนะคะ โอเค ไปเรื่อยๆ ก็จะเป็นแบบ ต้องเป็นหน้ารถนี่แหละเห็นชัด ถึงแล้วนะคะ แต่ตอนนี้สิ้นสุดทาง ที่เขาทำใหม่แล้วนะคะ เราจะต้องเอารถยนต์ ขึ้นเรือ เพื่อข้ามฟากไป นี่นะคะ ต้องต่อคิวค่ะ ขึ้นได้ประมาณกี่คันอะ คุณ
น่าจะ 5-6 คัน
5-6 คัน มอไซค์ด้วย ก็เอารถ มาต่อคิวตรงนี้ก็ขึ้นตามคิวเลย นะคะ เรือเพิ่งออก ข้ามไปก็จะเป็น หลวงพระบางเลย ฝั่งนู้น มันจะมีทางขึ้นตรงที่พระธาตุภูสีนะคะ อันนี้เรือที่ข้ามฟากกับการ ยังไม่ถึงคิวนะคะ ของเราต้อง น่าจะอีก ลำ อันนี้เดี๋ยวเราจะต่อลำนี้นะคะ ของเราน่าจะไม่ทัน แต่ก็แป๊บเดียว ข้ามไปประมาณ10 นาทีก็ถึงละ ไม่ทัน ก็จะมีรถมาต่อคิวเรื่อยๆนะคะ นักท่องเที่ยว แต่คือเรือข้ามฟากเยอะมากอะสลับไปสลับมาตลอดเลย ตอนนี้เส้นทางเขาแบบสร้างใหม่ นักท่องเที่ยวก็เลยเยอะแล้วมันมาง่ายและทางสะดวกด้วย ปีก่อนๆไปทางที่แบบเป็นเหวเป็นเขาซึ่งเป็นทางลูกรังหมดเลยนะคะ ก็ใช้เวลาประมาณ8 ชั่วโมง ซึ่งแบบอันตรายมาก นี่ ข้ามฟากแป๊บเดียวค่ะ จากตรงนี้เลย แล้วก็ข้ามฟากไปตรงนู้น คือเขาขึ้นเป็นกิจวัตรอะเอารถต่อต่อต่อ ป่ะ เดี๋ยวเราขึ้นเรือลำนี้นะคะ เตรียมขึ้นรถกัน ขึ้นแพขึ้นเรือได้ จะให้ไปทางจอดทางไหนไม่รู้ เดี๋ยวให้เขา คันแรกเลย
ก็ลงคนสุดท้ายเลยนะเนี่ยตอนเนี้ย
<laughs>
ถ้าได้ถอยก็
เอาตามเขานะ
เอาซีซีเอาซีซีนะครับไปนั่งน้ำหนักไปมีที่นั่งไอ้ตรงมีที่นั่งซ้ายมือ
ได้อย่างนั่งชมวิวเว้ย โอ้
ลงได้กัน
ไอ้ตูไม่ต้องลง คุณไม่ได้ลงเหรอคุณอ่ะ
ลง ก็กระจกก็ได้ครับ
ตังค์ไหมจ่ายตังค์ไหม
น้องเขา มาเก็บเงิน
ปีจ่ายตั้งได้ครับ จ่ายจักบาทครับ
จะเก็บ
จักกีบ
30,000 กีบ
30,000 คน 15,000เอามาคน15,000นะหมอ
30,000 กีบ ค่าเรือข้ามฟาก30,000 กีบ อันนี้ก็จะมีคนขับเรือนะจ๊ะ
สี่
ปลายทางอยู่ตรงนี้นะคะ พระธาตุ โอ้คันนั้นใหญ่มาก น่ารักน้องโบได้มุมเลยเนี่ยไอ จะถึงแล้ว
ข้ามปัญหาคำว่าข้ามที่ทางมันต้องเร่งเครื่อง
ข้างรุนแรง
ร้านอาหารบนนั้นวิวดีเนี่ยเลย ได้บนโซนเนี่ยติดน้ำฝน
ถึงฝั่งหลวงพระบางแล้วนะคะ ก็จะเอาทยอยรถลงเราขึ้นคันแรกแต่อาจจะต้องลงคันสุดท้าย กล้องมันไปทางไหนวะ
ถ้าเป็นรถเครื่องนี่เท่าสัก50 บาทนะครับ30 บาทแล้วมันคิดเป็นเงินมัน100อ่ะเนี่ย รถยนต์100รถเครื่องเท่า30 บาท
บนตรงนู้นก็คือรถที่จะรอข้ามฟากกลับไปฝั่ง
โอ้โหพี่ ติดมาเนี่ย
อะไรนะเมืองเชียงแมน ประมาณนั้น
เหลือ ไม่ได้กินเก็บไปก่อน ไม่ได้กินเนี่ย ปลานะ สาวน้อยเนี่ยแสงเนี่ย สาวขาเลาะ
อ๋อ มันอยู่ตรง
อ่ะบกล้องเก็บแล้ว ขาปิ๊กนี่บ่ค่อยมีอะเนาะ ก็ว่ามันก็ไปช่วงเนาะ
วางอยู่แล้วแหวกภูสีเลยเจ้าเอฟ
ถ้าจะใช่ที่อยู่ตีนพระธาตุภูสีแน่เลย
เดี๋ยวนะซ้ายมีรถอยู่
ตรงนี้ขึ้นมาเป็นอะไร
คนเครื่องนี่นะ
นี่น่าจะนี่เลย
ไฮไลท์ที่ทุกคนห้ามพลาดเลยนะคะ ในการมาหลวงพระบางก็คือการขึ้นไปชมวิวพระอาทิตย์ตกดินบนพระธาตุภูสี ปีนี้มาคนเยอะมาก นักท่องเที่ยวส่วนมากจะเป็นฝรั่ง จีน เกาหลี และก็ไทย ตรงบนพระธาตุภูสีจะสามารถมองเห็นวิว 360 องศาของหลวงพระบางเลยนะคะ แล้วจากนั้นเราก็มาเที่ยวตลาดมืดต่อนะคะ ซึ่งเป็นพื้นที่ติดกันเลย ก็จะคล้ายๆถนนคนเดินบ้านเรานะคะ ก็จะมีขายของฝากของที่ระลึก มีอาหารการกิน ของกินที่นี่ก็อร่อยมากเลย
อ๋อ ถึงแล้วตลาดมืด เฮ้ยตลาดมืดเนาะ ตรงกินในซอกนี้แหละน้องโบ
ที่ตลาดมืดตรงเนี้ยมันจะมีตรอกเล็กๆที่รวมอาหารทุกอย่างตั้งแต่อาหารพื้นเมืองส้มตำสัพเพเหระเยอะมาก
เออดงกิน อือหือตรงนี้นะคะ โซนของกินที่ตลาดมืด เด็ดทุกอย่าง จะมาหากินส้มตำ
หมูสามชั้นเหรอ
ย่าง ร้านนี้เด็ดมาก มาหลวงพระบางต้องตรงนี้นะคะ ว้าว
มาเห็นมีปลาร้าค่ะ มาเห็นมีปลาร้าค่ะ
พอตอนเช้าอีกวันก่อนกลับไทยเราก็มาเที่ยวที่น้ำตกตาดกวางสีน้ำตกที่นี่คือจะใสและก็สวยมาก
เอาสองสาว ไปไหนไปไหน
ตาดกวาง ตาดก็คือน้ำตกนะคะ
ร้านนี้อร่อยเลยของปีที่แล้ว พูดอะไรนะคะ ตอนนี้กำลังเดินเข้าอะไรอย่างก็
น้ำตก
น้ำตกตาดกวางสี คนลาวเปิ้ลจะเอาเสียงว่าตาดกวางซี่หรือเปล่านะ เอาละเดี๋ยวพาไปดูหมีควายนะจ๊ะ
นี่
เอาแนะนำหน่อย
น้องโบ๊ท ขอเพลงนอนนี่
แนะนำว่า น้ำตกตาดกวางสีนี่นะอู้เมืองก็ได้นะคะ ก็จะมีหมีควายเหมือนมีสวนสัตว์อยู่ตั้งในตัว นี่ค่ะ หมีควาย ชื่อหมีควายไปได้น่าฮัก
มันรับมันหลง
อากาศเย็นสบาย อย่าให้
อาหารหมี
อาหารหมี ไปต่อ นี่นะคะ ตาดกวางสีตรงนี้จะเป็นน้ำตก ใสและสวยมาก คุณมาถ่ายตรงนี้ได้ก็ได้ เขียวมรกตเลย สวยมากมาหลวงพระบางต้องมาตรงนี้ ก็จะเป็นมีสะพานให้ถ่ายรูป
นี่นะคนหนัก
แต่เนี่ยกันนะ
อันนี้ใช่ไหมโจมา
คาเฟ่
นี่ร้านโจมา
ครับ เข้าใจเนาะ
ใช่ครับเป็นอย่างร้านกาแฟ
ไม่ใช่นะร้านกาแฟ
ร้านเนี่ยของฝรั่งมัน
กาแฟขึ้นชื่อ
คนนักนะครับเนาะ
Goodbye เอ็มไทยแหละไทย
อันถ่ายอยู่อันนี้วงเวียนจ้า
อันนี้ที่โซนกันมืดตะคืน
ตลาดมันคือรูฟท็อปข้างบนเลยนะแบบ
ไหนอะ
ที่นั่งกินลมชมวิว
พี่นี่เนี่ยมันเราว่าเราจะจัดงานกันละพี่ บอกวันนี้โต๊ะจีนแล้วบอกครับ
เหรอ ตลาดอะไรอย่างเนี้ย
เมื่อคืน ตลาด
ชนเผ่า เนี่ยนะตลาดชนเผ่า
แถวตั้นนี่นะถ้าใจกลางแล้วเนาะ
กลางแล้ว
กลางกลางหลวงพระบาง
กลางสุดละเออ
<laughs> ที่มีการมืด
การมืดนี่คือมีทุกวันไงเอ็ม
ทุกวัน
เฉพาะช่วงหน้าหนาวหน้าเทศกาลก็ครับเหมือนอย่างปลายอ่ะ
ไม่
ถ้าเกิดมันเป็นหน้าฮ้อนหน้าอย่างมันก็ไม่ค่อยมี
คือแบบตอนนี้เราจะมีคนเที่ยวเข้าตลอดไงซึ่งมันไม่มีหยุดอยู่แล้ว มันก็เลยต้องมีทุกวันตลอด อันนี้รถ
นี่คือ
สมมติขายครัวกันเหมือนอะไรตัวสมมติอ่ะ อารมณ์เหลือ
เหรอ ผ้ากันเปื้อนอะ
แต่ว่าเขาลงนะมา
อันนี้ไม่ใช่
นี่ไงพีเอ็มที่นั่นบอกพีเอ็มแต่ว่า
เออ
มัน อ๋อมัน
มันปิดวันนี้นี่
รั้วมันรั้วเดียวกันหรือเปล่าครับ
พิพิธภัณฑ์นั่นเหรอ
มันรั้วเดียวกันอ๋อมันอยู่รั้วเดียวกันเลยครับ
ไหนพวกเนาะ
อันนี้ก็แม่นแต่นี่ถ้าจะเป็นอย่างนั้น วัดในวังก็
แม่นประมาณเนาะเอาตรงไปแหมหน่อยนะเนาะ
ครับเอาแยกหน้าบนพี่
ตรงไปเพื่อจะไป
แยก เดี๋ยวก็ไปซอกเข้าห้องน้ำใกล้ๆตังลงแล้วก็ล่างมีอยู่ก็พี่มีแหละเนาะ
อืม
ก่อนข้ามไปฝั่งคุณ
สาวจีนนะเนาะ
ถ้าขี่รถเครื่องไปม่วนเนี่ยพี่หนองแน่งหนองแน่งตามในเมืองนะกัน ปันรถถีบก็ถ้าจะเข้าฐานเนาะมันชื่อว่าไก่กันแล้วเนาะ
เออ แม่น รถถีบก็ได้จริงๆเจ้ารถถีบเอา
เออถ้าเป็นโรงแรม อย่างบางจุดที่เราไปมันมีรถถีบของโรงแรมแล้วพี่มันต้องเจ้า
อ๋อ
มันหายมันกับหน้ารถถีบมันจะมีชื่ออยู่มันชื่อโรงแรมนี่หรือเปล่า
มันเป้งนะกะ ว้า
เอาเลี้ยวซ้าย
ผู้สาวนี่จอดรอใครเนี่ย
เอาเลี้ยวซ้ายหน้านะ
โดนหนีบเท้าเนอะ
โซนร้านสามร้านกาแฟ
Exchange money ซ้ายนี่เนาะ
ครับ เจ้ามา
เลี้ยวได้วะได้เนาะ
ได้การรถเครื่องเอาไปแล้ว
เป็น one way
อันนี้เราลงท่าเรือ
ใช่
น้ำไม้เหี่ยงกันท่านนะเปลี่ยนยางนะ ก้นสู่เขาเนาะ
โอ้โห
ซ้ายได้อยู่ครับ
อ๋อยางแบน
ช่างตู่ว่างไหม
ไม่ว่าง ปัดท่อป้ายทะเบียนนะ
แปดแปดแปด
โอ้โหออ98888อ่ะ
แต่ว่ากับป้ากันนะแปดแปดแปดนะ เส้นนี่ก็น่าจะวันเวครับเนาะ
มันเบียกอะ
คือเหมือนกับตังพุ่นกับลงมาได้ตังเดียวตังนี้ก็คือน่าจะได้จากแค่หัวตายครับเนาะ จริงๆถ้าเมื่อคืนถ้ามานั่งตรงนี้ก็ได้จันหมดครับ เอออยู่ติดน้ำครับ
ถ้าจะมีแสงสีอยู่
ตัดขั้นใดอะขวามือหน้าเลย เลยที่จอดรถนี่ไปหน่อย นะครับห้องม่วงเนี่ยหน้ารถฟ้าเนี่ย หน้ารถกำปอน้อย
แสง จ้าเหลือเกิน
เออกำลังออก
ซอกเข้าห้องนะซอกเข้าห้องน้ำก่อนได้ก่อนแถวนี้มีอยู่ก่ะ
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวมันมาก่อน
เอาไปจอดแอบตะข้างได้อยู่ อันนี้นะนี่คือบรรลุเตือน จอดแอบก่อน
จะกลับไทยแล้ว โอ้ข้ามฝั่งก่อน
อีก2 ชั่วโมง
บาย
กลับแล้วจ้า เอาเรือเอารถลงเรือ ขึ้นรถเลย